ไม่โกหกฮะก็มีคนคุยครับ ไม่โกหกอยู่แล้ว มันก็เป็นการแสดงความเป็นสุภาพบุรุษของผู้ชายอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ ไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
เออเขาบอกเขามีแฟนไง
ไปกับเพื่อนแหมไม่โกหกฮะก็มีคนคุยครับ ไม่โกหกอยู่แล้ว
แล้วคือต้องเป็นคนในหรือนอกวงการคะ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่บอก
เห็นว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่งเกือบเกือบ
กำกึ่งกำกึ่งกำกึ่งผมไม่รีบแล้วดีกว่า เอางี้ดีกว่า ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะเราก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษากันไป
เปิดตัวไหมคะ
ใจเย็นครับผม ค่อยๆค่อยๆ
แต่ถ้าชัวร์แบบชัวร์จริงๆแล้วเปิดไหม
มันก็เป็นการแสดงความเป็นสุภาพบุรุษของผู้ชายอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งผมก็น่าจะทำอย่างนั้นแหละ แต่ก็ตอนนี้ผมเรียกว่าค่อยๆดีกว่า ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ไม่รีบ มีระยะของกันและกันอยู่ครับ
คบมากี่ปีแล้วคะ
ยังไม่ถึงปี
กี่เดือน หก
ประมาณนั้นแหละ แถวๆนั้น
อุ้ย
อย่างนั้นวันนี้ความ
อันนี้ใช้เวลาคุยกันอยู่ฮะ ใช้เวลาคุยกันอยู่ จริงๆแล้ว คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนไม่ค่อยรักษาระยะของตัวเองเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็มีระยะของตัวเองฮะ หมายถึงว่า ก็คุยกันได้ แล้วก็มีชีวิตของตัวเอง มีมุมของตัวเองที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆ ช่วงนี้ผมจะไปทำกิจกรรมเยอะแบบเล่นกีฬาทางน้ำไปเล่นบอร์ด เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีกิจกรรมของตัวเอง
คือจะต้องเข้าใจกันตั้งแต่แรกอย่างนี้
ก็คุยกันแต่แรกสบายใจดีครับ ก็ happy ดีนะ
อืม
happy ดีแต่ก็บางทีก็ต้องปรึกษาผู้จัดการนะครับว่าเฮ้ยเรารับงานตรงไหนดี เพราะมันเยอะแล้วมันแน่นมากเลยบางทีก็คุยกับพี่เบิ้มนะ
อ่า
เฮ้ยพี่เราอันนี้เราไปบ้างก็ได้หรือเราไม่ไปบ้างก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าแต่ว่าตอนนี้ก็รับเต็มที่นะแต่ก็รับได้อีกนะฮะไม่ได้กลัวฮะอย่าง
อ่า
ผมกลัวจะ คือเรียกว่าอะไรตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดกล้อง มันก็เลยยังรับได้เต็มที่ไง
อืม
ตอนนี้ก็เขาดำเนินการอยู่ครับ เราก็รอเฉยๆแต่ว่าถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ครับไม่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม อืม
แสดงว่าเราก็ยืนยันว่าไกล่เกลี่ยได้คุย
อืม
แต่ก็ไกล่เกลี่ยได้ครับ
กันได้
ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม
ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายไปว่าผมก็รออย่างเดียวไม่ได้ทำอะไร ก็ถามไปบ้างครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปเพราะตัวเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ใช่ใช่ผมไม่คุยเลยฮะก็ให้ทนายคุยเองใช่ก็จริงๆแล้วไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
โอกาสจะต้องเจอหน้ากันมีไหมคะ
ถ้าต้องเจอ
ไม่ ไม่ไม่ไม่นะก็ให้ทนายคุยแหละฮะ
เราก็ทนายคุยกับทนายไปเลย
ใช่ครับเพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายแล้ว
อ่า
ใช่ใช่เพราะเราก็ขี้เกียจไปโฟกัสกับมันเยอะเพราะว่านะตอนนี้เรา โฟกัสเรื่องการทำงานดีกว่าเพราะตอนนี้ก็ฟรีแลนซ์แล้วก็ตอนนี้ทำงานหลายอย่างแล้วก็ มันต้องไปหลายที่อ่ะแล้วเราก็ไม่ได้มา ซีเรียสกับเรื่องนี้ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรก็คือเราทำงานของเราปกติดีกว่าครับ